โอ้ยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำไกด์นักรบน้ำครับสำหรับใครที่กำลังจะทำนะครับแล้วไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรบ้างครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในคลิปนี้หมดเลยนะครับตั้งแต่อาวุธอุปกรณ์อะไรต่างๆนานาจนมันครบนะครับโอเคไปเริ่มที่อาวุธนะครับอาวุธที่เราต้องมีครับสิ่งแรกเลยครับก็คือหมัดของนักรบน้ำนะครับก็คือหมัดเงาเลือดนะครับแล้วก็หิมะไว้อะไรนะครับของโครเซลนะครับอันนี้เป็นของเรลจีครับอันนี้เป็นของโครเซลนะครับส่วนอีกอาวุธชิ้นหนึ่งจะเป็นอาวุธอะไรก็ได้นะครับสำหรับใครที่แบบไม่สามารถหาได้ แต่สำหรับใครที่มีดาบมังกรอยู่นะครับแล้วก็ออฟตันหมดเลยนะอันนี้ก็แนะนำให้เอามาใช้ได้นะครับอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับก็คืออย่างแรกนะครับเป็นที่ส่วนหัวนะครับส่วนหัวที่นิยมใช้กันก็จะเป็นเจ้านี่นะครับ หน้ากากปะทะนะครับค่าโจมตีเพิ่ม600นะครับแต่ทุกครั้งที่ปล่อย skill จะทำให้ตัวเองติดสถานะเลือดไหลนะครับเลือดไหลนะครับก็คือเลือดก็จะเด้งออกเด้งออกเรื่อยๆเหมือนต่อไปนะครับเป็นที่ส่วนอกนะครับเสื้อนอกสาวกนะครับให้เกราะของคุณลดลง150ครับแต่ว่าค่าโจมตีคุณจะได้มา600นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เน้นสายโจมตีก็แนะนำเป็นเสื้อนอกสาวกครับสำหรับที่แบบเจาะเกราะไม่พอครับ เจ้านี่ครับก็สามารถมาแทนที่ได้ครับเมื่อ HP ปัจจุบันของคุณสูงกว่า 80%นะครับทะลุเกราะเพิ่มแน่นอนครับ 525 คุ้มนะครับตอนนี้ใช้กันเยอะมากก็คือเจ้านี่เลยนะผ้าคลุมรอยเลือดนะครับทุกวินาทีครับใช้ HP เท่ากับ HP สูงสุด 1%ก็คือ จะใช้ HP 1% ของ HP สูงสุดนะครับ ทำให้เราได้รับโบนัส damage ของคุณนะครับเอ้ยทำให้เราได้รับโบนัส damage เพิ่มมาอีก 10%ครับต่อมาจะเป็นในส่วนของรองเท้านะครับรองเท้าครับใช้เป็นเจ้านี่นะครับรองเท้าโกรธข้างนะครับเมื่อ damage ที่สร้างเกิด critical damage ครับโจมตีทั่วไปนะครับโจมตีด้วยวันเดือนปีมาแล้วโจมตีทั่วไปนะครับเพิ่มมา 36%ครับต่อเนื่อง 2 วินะครับแล้วก็ซ้อนกันไม่ได้ฮะต่อไปเป็นส่วนของแหวนนะครับแหวนที่เขาใช้กันตอนนี้ครับก็จะมีอยู่ประมาณ 2 อันหลักๆครับก็คือเจ้าอันนี้นะครับปล่อย skill แล้ว damage ธาตุน้ำเพิ่ม 12%นะครับต่อเนื่อง 5 วินาทีซ้อนไม่ได้นะฮะแล้วก็เจ้านี่นะครับกลืนวิญญาณครับ damage ธาตุทั้งหมดนะครับเพิ่ม 15%แต่ทุก 5 วิครับลบพลังงานเท่ากับพลังงานสูงสุด 15%นะครับถ้าถามว่าอันไหนดีครับผมแนะนำน่าจะเป็นกลืนวิญญาณครับเพราะว่านักรบน้ำนะครับไม่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยใช้ mana เป็นจำนวนมากนะไม่เหมือนนักรบไฟนะครับถ้าใช้เป็นนักรบไฟอันนี้ก็น่าจะเสียหายหลายแสนอยู่นะต่อไปเป็นส่วนของสร้อยนะครับไม่ใช่จ้อยนะสร้อยนะครับสร้อยของนักรบน้ำที่ใช้กันนะครับก็จะเป็น เจ้านี่เลยครับ นะก็เสียงกระดิ่งอรุณครับเป็นของนักรบไฟนะเมื่อ HP ปัจจุบันคุณสูงขึ้นเมื่อ HP ปัจจุบันมากกว่า 80% ครับ damage critical เพิ่มแน่นอนครับ 45 ครับเมื่อทุกคนได้อุปกรณ์ครบแล้วครับนี่คืออุปกรณ์ที่ผมใส่อยู่นะครับโอเค อันนี้ก็คือยังไม่สุดมากนะครับของผมยังไม่สุดมากนะครับ option นะครับ option ต่างๆที่แนะนำครับก็สามารถหาดูได้ในตามอัลบั้มภาพเลยนะว่าเราจะเลือก option ไหนครับครับต่อมามาดูที่การ์ดนะครับการ์ดที่แนะนำครับก็จะมีเจ้านี่เลยการ์ดสองพี่น้องนะครับอแมนด้ากับดีลาซี่นะครับสองนี้ถ้าใครไม่มีหาไม่ได้ครับก็ใช้เป็น combo อัศวินเงือกกับ โลมาตาเดียวได้ครับเพราะว่าถ้าเรามีสองนี้ครับก็จะได้ เผ่ามนุษย์นะครับมาเจาะเกราะนะครับไหม1 2 3ตัวนะครับ4ด้วยนะรวมโคเซลด้วย การ์ดหลักนะครับแนะนำเป็นโคเซลนะครับแต่ต้องมีอาวุธโคเซลด้วยถ้าใครไม่มีอาวุธโคเซลนะครับก็สามารถใช้เป็นเลลาเจได้ครับแต่ว่าก็อาวุธอันที่2หลักก็หาเป็นอันอื่นได้นะครับแล้วก็โดเรียน3ดาวนะครับอ๋อลืมเลยนะครับนิสัยก็เป็น speed โจมตีนะครับแล้วก็ speed โจมตีนะครับ ต่อไปครับช่างเหล็กโดเรียนครับแนะนำเป็น speed โจมตีกับ speed โจมตีครับเพราะว่าสายน้ำเป็นสายยืนโจมตีเร็วส่วนมาสเตอร์วีจีครับก็ speed โจมตีกับ speed โจมตีไปเลยนะทุกคน <laughs> แล้วถ้าเกิดว่าหา damage cri อะไรมาแทนได้ก่อนก็ใช้แทนได้ก่อนนะครับแล้วก็ ครับส่วนนี้ก็มีโลมาตาเดียวนะครับแล้วก็การ์ดเป็นหน้าสวยน้องแล้วก็ที่เหลือก็สลามทองนะครับแล้วก็เจ้านี่ฮะอสูรกลิ้งนะครับแล้วก็จะมีแกะลายไฟนะครับมาใช้แทนกันได้นะฮะเพื่อให้เราได้ combo ของเผ่านะครับให้มันได้ buff ของเผ่าครับ ตอนนี้ครับก็จะมี buff เผ่ามารแล้วก็เผ่า monster นะครับแล้วก็เผ่ามนุษย์นะครับเผ่าพวกนี้ก็จะมีเพิ่ม damage บอสนะครับ damage โจมตีทั่วไปบวก 40% แล้วก็เจาะเกราะบวก 300 นะครับผมสามารถกด ตรง YouTube แล้วก็กดลด speed ได้นะครับเพื่อฟังให้มันชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นะครับ โอเคไปส่วนที่ rune นะครับ rune นะครับช่องนี้ครับ damage cri damage cri ครับสองช่องซ้ายบนนะครับเป็น damage cri ก่อนอันต่อไปข้างล่างครับ อันนี้ล่าง2อันครับแน่นอนนะครับพลังงาน rune น้ำมาส่วนตรงนี้นะครับ ค่าโจมตีหรือ damage บอสก็ได้ฮะแต่แนะนำเป็น damage บอสก็ได้ครับสำหรับใครที่อยากเน้นโจมตีบอส แรงๆครับก็เน้น damage บอสมาเลยครับสำหรับที่แบบว่า damage ไม่พอก็ค่าโจมตีก็ได้ครับแต่ผมใส่2อันนี้ก็คือแลกกันนะเพราะว่าผมหาอีกอันหนึ่งมันไม่ได้ไง โอเคส่วน rune ข้างล่างนี้ก็เป็น rune เกราะนะครับส่วนนี้ก็เป็นโจมตีน้ำโจมตีน้ำนะครับแล้วก็โจมตีน้ำโจมตีน้ำถ้าเกิดใครไม่มี2พี่น้องนะครับ ให้แนะนำให้เปลี่ยนตรงนี้ครับเป็นทะลุเกราะนะครับนะส่วนข้างบนก็เป็น damage cri ครับตรงช่องบนเนี้ยมุมขวาบนเนี้ยเป็น damage cri ครับอันนี้ก็เป็นทะลุเกราะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นค่าโจมตีนะครับส่วนนี้ก็เป็นต้านน้ำต้านไฟต้านไฟต้านน้ำต้านไม้ต้านไฟนะครับแต่ ผมรู้สึกว่า คนที่จัดเซตให้ผมอ่ะ <laughs> ผมไม่ได้ต้องการต้านไม้เว้ยเพราะยังไงผมก็ตีไม้ไม่ค่อยเข้าอยู่แล้วนะผมจะใช้เป็นประมาณต้านไฟ2อันนะครับแล้วก็ต้านน้ำสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะโอเค นะครับอันนี้ก็มีเซตมาบอกหมดแล้วนะครับก็ว่าต่อไปก็เป็นส่วนของ skill ครับ skill ก็แนะนำเป็นตามนี้ครับ high speed ครับเมื่อกดวิ่งแล้วได้ speed โจมตีมาบวก60นะครับแล้วก็คลั่งจู่โจมนะครับพุ่งใส่แล้วก็ตีฟุบฟับฟุบฟับฟับรับโชคนะฮะแล้วก็สังหารเลือดนะครับเมื่อกดใช้แล้วก็จะเข้าสู่สถานะคลั่งนะครับก็จะตีแบบเป็นหมาป่าเป็นอะไรแล้วก็เนี่ยพลังป่าเถื่อนหรือตีนหมีนั่นเองค่าโจมตีเพิ่ม400นะทุกๆวิใช้พลังงาน1แต้มด้วยโอเคมาดู damage ธาตุน้ำของผมตอนนี้กันนะฮะ30วินะฮะโอเคดูครับตอนนี้โอ้โห ดูจะแรงเนาะดูจะแรงเนาะ ดูเหมือนจะแรงนะแต่ก็ไม่แรงมากครับ damage ต่อวิตอนนี้อยู่ประมาณสัก80ล้านนะครับ90ล้านนะครับ80 90ล้านนะโอเคเดี๋ยวขยับมากไม่ได้ <laughs> นะฮะตามนี้นะครับผมนะครับก็อยู่ประมาณที่80ล้าน90ล้านนะครับ แต่ก็จะทำ damage ได้ดีครับเพราะว่ามันตีแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ได้ทำ damage ต่อเนื่องครับเป็น damage โจมตีที่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตามนี้นะครับผมนะที่อยากจะทำนะครับไม่รู้สงสัยอะไรก็สามารถทำได้แล้วก็ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับลืมบอกไปเลยนะก็จะเป็น สุนัขสวรรค์นะครับ แล้วก็สโทราครับใครไม่มีสโทราก็เจ้าเหมียวนะฮะอาจารย์เหมียวแทนไปได้นะครับแทนกันได้นะฮะแล้วก็ตรงกลางนะครับเฮ้ยตรงกลางไม่ใช่เพนกวินนะตรงกลางจะเป็น อันนี้ครับมังกรน้ำนะฮะ แล้วก็สุดท้ายครับ พึมพำนรกไม่ก็เป็นเขียวยมทูตนะครับโอเคสำหรับตอนนี้ผมก็บอกไปทุกอย่างแล้วครับสำหรับใครที่สงสัยอะไรก็สามารถถามได้ที่ใต้คลิปนี้นะขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีนะบ๊ายบาย